สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิตยาคงหา นักศึกษาฝึกงานสำนักงานเกษตรอำเภอหนองบุญมาก วันนี้เราจะมาเตือนภัยการระบาดของโรคใบขาวในอ้อยกันค่ะ
สำหรับลักษณะอาการของโรคใบขาวในอ้อยนะคะ ใบจะมีสีขาวตามแนวยาวของเส้นกลางใบ จากนั้นจะกลายเป็นเส้นสีขาวหรือสีเหลืองสลับสีเขียวขนานไปตามเส้นกลางใบ จนแสดงอาการใบขาวทั่วทั้งใบ ลำต้นจะแคระแกน หากอาการรุนแรงใบจะขาวทั้งกอและแห้งตาย ยังพบอาการใบขาวร่วมกับอาการแตกกอฝอย ใบเล็กคล้ายหญ้าแต่จะเป็นใบสีเขียว ไม่พัฒนาเป็นลำต้นและแห้งตาย เชื้อสาเหตุของโรคใบขาวเนี่ยสามารถติดไปกับท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค โดยจะไม่พบอาการผิดปกติจนกว่าจะแตกใบใหม่ พาหะของโรคใบขาวนะคะ ก็จะมีเพลี้ยจักจั่นปีกลายจุดสีน้ำตาล แล้วก็เพลี้ยจักจั่นหลังขาว แพร่ระบาดนะคะ 1. เชื้อสามารถถ่ายทอดผ่านแมลงพาหะนำโรค ก็คือเชื้อจะถ่ายทอดจากต้นที่เป็นโรคไปสู่ต้นที่ไม่เป็นโรค หรือจากแปลงที่เป็นโรคสู่แปลงที่ไม่เป็นโรคบริเวณข้างเคียง 2. เชื้อสามารถถ่ายทอดผ่านทางท่อนพันธุ์ เชื้อสาเหตุของโรคใบขาวเนี่ยจะอาศัยอยู่ในท่อลำเลียงอาหารของพืช ดังนั้นการนำท่อนพันธุ์อ้อยที่มีเชื้อโรคแม้ว่าจะไม่แสดงอาการของโรคไปปลูกก็จะทำให้โรคแพร่กระจายไปด้วย โดยเฉพาะเมื่อใช้ท่อนพันธุ์จากแหล่งที่มีการระบาดของโรครุนแรง ก็จะทำให้การแพร่ระบาดของโรคเนี่ยกระจายไปได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น สำหรับการป้องกันกำจัดทำได้โดย 1. ใช้ส่วนขยายพันธุ์ที่ปราศจากโรค 2. แช่ท่อนพันธุ์ในน้ำร้อนที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสนาน 2 ชั่วโมงก่อนปลูก 3. ควรมีการปรับปรุงดินให้อุดมสมบูรณ์และใช้น้ำอย่างเหมาะสม 4. ควรหมั่นตรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพบต้นที่เป็นโรคให้ทำการขุดไปทำลายนอกแปลงปลูก 5. ควรกำจัดวัชพืชในแปลงปลูกและรอบแปลงปลูกเพื่อลดการสะสมของแหล่งเชื้อโรคและแมลงพาหะ